ศตวรรษที่ สิบเก้า ศตวรรษแห่งจักรวรรดิคลั่งโลก ยินดีต้อนรับสู่ศตวรรษที่ สิบเก้า ยุคที่โลกทั้งใบเหมือนเวที Battle Royale ของพวกจักรวรรดิพลังคลั่ง ทุกมหาอำนาจสวมเกราะ ขี่เรือเหล็ก พกปืนใหญ่ แล้วตะโกนว่า ใครช้าเท่ากับโดนกิน อังกฤษลุกขึ้นมาแบบ ข้าจะเป็นจักรวรรดิที่พระอาทิตย์ไม่ตกดิน พวกมันมีเรือกลไฟ ปืนกล และกองทัพที่ยิงได้ไกลกว่าขี้ปากนักเลงท่าเรือ ทุกทวีปคือเป้า อินเดีย ยึดจนเป็นราชินีแห่งอินเดีย แอฟริกา ชี้นิ้วเอาเส้นบรรทัดขีดแบ่งแม่งเลย
We stand as one. We will not kneel. This land blood, our honor, our freedom.
จีน ยัดฝิ่น ขายฝิ่น จนเกิดสงครามฝิ่น ฝรั่งเศส กูไม่ยอมเป็นเบอร์สอง ฝรั่งเศสไม่ยอมแพ้ ส่งกองเรือไปแอฟริกาเหนือ เวียดนาม ลุยหมด พร้อมวาทะ เราคือชาติแห่งความศิวิไลซ์แต่จริงๆ คือแย่งทรัพยากรชัดๆ เยอรมนีและอิตาลีเกิดใหม่ ขอขวานด้วย พอรวมชาติสำเร็จ เยอรมนีบอก ช้าคืออด เอาแอฟริกามั่ง เลยขอร่วมแจมขี่แผนที่แอฟริกาด้วยคน อิตาลีก็เอาด้วย ถึงจะโดนเอธิโอเปียสอนมวยแต่ก็บ่ยั่น
We fight for our land! Retreat! They're coming!
ญี่ปุ่นตื่นแล้วเว้ย ญี่ปุ่นเห็นฝรั่งบุกเลยตะโกนเปิดประเทศ แล้วบอกตัวเองว่า กูจะบุกคนอื่นมั่ง เลยมีสงครามยึดเกาหลี ไต้หวัน จีน
Forward! Do not falter! Oh no, we're going down! Fire again! Coming in hard! God help us! Hold the line for the homeland! Don't let them pass! Charge! Kill them all! We die here!
เบื้องหลัง เครื่องจักร เงิน และวิทยาศาสตร์ เครื่องจักร โรงงานผลิตอาวุธเหมือนป๊อปคอร์น วิทยาศาสตร์ สร้างทฤษฎีเหยียดชาติ กูขาวกว่า เท่ากับเจริญกว่า เงิน ใครรวยกว่าก็ซื้อตำแหน่งจักรวรรดิได้ จักรวรรดิ วี เอส โลกท้องถิ่น แต่การขยายจักรวรรดิเท่ากับการเหยียบหัวคนท้องถิ่น มีทั้งสงคราม การกดขี่ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และปฏิวัติ
สรุปนะมึง ใครแกร่ง ใครไว ใครยิงไกลกว่า เท่ากับได้ทั้งโลก แต่เบื้องหลังเลือดสาดของจักรวรรดิทั้งหลายก็คือ คนเล็กคนน้อยต้องเจ็บตัวเสมอ